พุทธสี่ ห้า
บิดามารดา ขอบคุณนะคุณมันเป็นท่านประธานผู้มีที่เป็นเป็นที่รู้ว่าการที่เราเป็นที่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 เป็นที่ที่ที่เป็นที่ที่ สมัยการการที่เป็นในการการ การ ก็ต้องมีที่ที่ที่การที่เขาจะรู้สึกในการที่ที่เรา เขาจะที่ลงมา ครับส่งตัวอย่างให้มีองค์ประการค่อยได้ละมาลังคณะเพื่อเปลี่ยนบอกเป็นที่การที่เราเกิดจักรวาลวันนี้ ถ้าเป็นเรื่องที่มานั้นยอดอันบุญให้เป็นมามาเป็นมามาก็มีคนใจไปเกิดใจก็มีคนใจไป สาธุเจโตวิมุตติตังสากาเลนังกัสสะปะกวะโตเจโตวิมุตติตังสากาเลนังกัสสะปะกวะเจโต วิมุตติตังสากาเลนังกัสสะปะกวะโต สาธุเจโตอาจารย์ โตบานยอบานโนโลเอาที่แม่ที่เอาเนานมนาเนาเนาบางคณะก็แม่ก็แม่คุณมัว อ่ามันแดงไงแม่แดงนี่โดยเจ้าบานรัว ต้นบนมือเขาไงแม่ก็ต้นอนาคตเขาอนาคตเขาเปีย เราจากคนอ่าที่เรียกเขาในบ้านเป็นรองถวายเขา อ่าบ่เจ้าก็เอาเคยเลี้ยงนะเจ้าเลยดู โดยนะ โอ้ เอ็มร้อยถวาย มาก็ เด้อเอ็มร้อยห้าสิบ เครื่องดื่มเนาะ เครื่องดื่มรู้เลยไอ้วนคนสดเจ็บเป็น ร้อย เลขอะไรพวกนี้มองบน
ห้าสองศูนย์ครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทุกๆคนเด้อวันนี้ได้เจอกันอีกแล้วเนาะครับ
เจอกันเมื่อก่อนวันหวยออก
ครับ
ครับ วันนี้มาตามเลขสูตรคำนวณอาจารย์
อ๋อเลขเลขสูตรเลขฝันเนาะ
ครับ
ฝันแล้วเลขสูตรก่อน
เอา
เลขฝันก่อนนะ
ฝันก่อนก็ได้อ่ะฝัน
เออเอาเลขฝันก่อนนะ
เห็นว่าอาจารย์ฝันดีนะ
ครับก็ ก็มาหลายคืนนะครับมา พี่สาวไม่สบายครับพี่สาวป่วย ก็มานอนโรงพยาบาลครับมานอนโรงพยาบาลสองสามคืนนั่นแหละ ย้ายจากตึกไอ้ ป่วยหญิง แล้วก็มาห้อง ไอ ซี ยู ครับมาก็ ก็มานอนนั่นนะก็หลายคืนสองคืนนะก็อาการแกก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ อาการก็ยังนั่นนะอยู่เหมือนเดิม ครับหมอก็ก็ อ่าบอกให้ถ้าอะไรบอกถ้าไม่ดีขึ้นก็จะให้ปั๊มไหมหัวใจอย่างนี้นะครับก็เลยลูกหลานปรึกษาลูกหลานแล้วก็บอกเออไม่ต้องหรอกปล่อยถ้าถ้ามันฉุกเฉินสุดวิสัยจริงๆนะครับสุดวิสัยจริงๆก็ได้โทรลูกโทรหลานมามาดูมาแล แต่มานอนคืนแรกก็มันนอนไม่ค่อยหลับดีนะครับไม่ค่อยหลับดี หลายคืนโอ้ยุงก็เยอะ <laughs> แต่หมอเขาก็ดีครับหมอก็โอ้ดูแลดีอย่างดีเลยหมอผู้ขันเนี่ยเออ
ครับ
ครับนั่นแหละก็เลยไม่เป็นไร ก็เขาดูแลเราก็ดีก็เราก็บอกเขาดูแลดีเนาะนั่นแหละ เขาช่วยทุกอย่างนะครับช่วยทุกอย่างก็ก็นับว่าใช้ได้ใช้ได้ ก็ นอน มานอนเมื่อคืนวานก็ฝนตกเนาะนอนเมื่อคืนวานก็ยังไม่เห็นอะไรหรอก <laughs> ยังไม่เห็นอะไรก็ ฝันไปทั่วนะครับฝันไปทั่วเห็นเจ้าที่เจ้าทาง ก็เลยไป ที่หน้าพยาบาลในโรงพยาบาลนะครับเขาเรียกหลวงพ่ออะไรนะนะ ไปกราบท่านก็ขอบารมีท่าน ขอบารมีท่านยังไงก็ขอให้ มีปาฏิหาริย์ขึ้นถึงไม่มีก็ขอให้ ท่านไปด้วยดีนั่นนะครับ เลยมานอน นอนเมื่อคืนวานก็นอนหลับไปสบาย สบายก็ดีขึ้นก็มาเมื่อคืนนี่นะครับมาเมื่อคืนก็นอนนอนแล้วก็มันหนาวครับนอนหนาวโอ้ทำไมหนาวเนาะก็เลยลุก ไม่ไหวแล้วฝนจะตกด้วยก็เปลี่ยนที่นอนก็เลยเข้าไปนอนข้างในในโซฟา ก็เกิดอ่านิมิตเห็นผู้หญิงครับ ก็หลายคนอยู่ครับหลายคน ก็เขาก็ถกเถียงกันเรื่อง โชคลาภนี่แหละ <laughs> ถกเถียงเรื่องโชคลาภว่าเอองวดนี้จะมีตัวนั้นงวดนั้นจะมีตัวนู้นเนี่ย ก็เลยก็บอกเอออย่างนั้นให้คนนี้ตัดสินใจเองนะให้ผู้หญิงร่างดำๆสมัยเอาก่อนนู้นที่ปีที่แล้วผมก็เคยฝันคนนี้แหละครับ ที่มันออกรู้สึกว่าจะออกศูนย์สองเออนั่นแหละผมเคยเคยลงนั่นไปหน่อยแล้วแต่ก่อน อ่าศูนย์สองก็ให้ศูนย์สองกับศูนย์สาม ครับให้ศูนย์สองศูนย์สามอ่าผลปรากฏอ่าออกศูนย์สองงวดนั้นออกศูนย์สองตรงๆเลยครับก็มา มางวดที่แล้ว มางวดที่แล้วก็พาคนป่วยอ่าน้าจิมเนี่ยนะน้าจิมพามาโรงพยาบาลน่ะนะมาก็ให้แกไปเนาะผมก็เข้าไปนอนในรถน่ะนะ เข้าไปนอนในรถก็ไปไปฝันฝันด้วยแล้วก็เห็นมีคนมาเขียนให้ด้วยครับอันนี้คนจริงๆนะครับคนจริงๆครับมาเขียนเขาบอกว่าเลขนี้เขาไม่ประสงค์ที่จะออกนาม อ่าเขาก็พอพอได้นิดๆหน่อยๆก็เลยเขาก็เขียนให้อยู่ประมาณสัก ประมาณเนาะเก้าหางหรือเจ็ดหางเนี่ยครับเป็นเขาเขียนให้ผมก็มาลงในนั่นนะลงแล้วก็ อ่าผมก็อยู่หน้ารถนะช่วงนั้นผมก็ไล่เอ่อนั่นลง ยูทูบ ในนั่นในหน้ารถก็มีเจ็ดแปดครับเจ็ดแปดตรงเป๊ะเลยไม่ต้องกลับเลยเจ็ดแปดตรงเป๊ะเลยว่าโอ้ เขามาจากไหนจะเป็นคนหรือจะเป็นอะไรก็ไม่รู้หายตัวอะไรว่าเอ๊ะก็เลยตั้งชื่อเขาว่าคนนิรนามเออไม่ประสงค์ออกนาม เหมือนงวดนี้เขาก็ให้เลยนะครับแต่ว่าเอาเลขฝันก่อนนะครับ เลขฝันก่อนเลขฝันเมื่อคืนก็ ผมลุกเนาะอ่าเล่าต่อลุกแล้วก็ไปนอนที่โซฟา ไปก็งีบนึงนะประมาณตีสี่กว่าๆเกือบตีห้านะครับประมาณนี้นะไปก็เห็นเขาคุยกันก็มีร่างผู้หญิงดำๆคนเก่านั่นแหละคนเก่า เขาก็เลยมาเขียนให้มาเขียนเลขให้แล้วเขาก็บอกด้วยนะเขียนให้อ่าตัวเริ่มเทิมเลยครับเขียนให้อ่า ให้ดูเลยเนาะครับนี่เนี่ย เนี่ยอย่างนี้แหละครับ ให้แปดสามห้าครับแปดสาม
แปดสามห้า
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 ครับแปด
ให้ตัวเดียวหางเดียวเลยนะครับ
หางเดียวครับแต่แต่เห็นตัวล่างด้วยนะเห็นสองตัวเขาเขียนสามห้าด้วย
สามห้า
ครับเขียนอ่าสามห้าด้วย นะแต่เขาก็ไม่บอกว่าแน่นอนหรือไม่แน่นอนไม่รู้แต่ว่าเขาเขียนให้แต่เป็นหมึกสีน้ำเงินตัวใหญ่เลยครับตัวใหญ่เบ้งเลยนะ
ครับ
ค่ะ
เขียนใส่อะไรให้
ก็เลยว่า อ่ารู้สึกจะเป็นกระดาน เป็นกระดานที่ก็หนังสือที่ครูเขาเขียนสอนหนังสือเนี่ยนะเขียนให้เด็กเนี่ยนะเขียนใส่กระดานใหญ่เลยแผ่นใหญ่เลยเขียนเริ่มเทิมเลยว่าโอ้ชัดเจนนะเลขเนี่ยชัดเจนพอดีผมตื่นมาเนาะตื่นมาผมก็มาบอกลูกบอกหลานบอกญาตินั่นแหละว่าเออเดี๋ยว
ครับ
เขามาบอกเลขเด้อเมื่อคืนเนี่ยบอกเลขก็เลยอ่า เช้ามาผมก็ลงไปซื้อลอตเตอรี่ <laughs> ไปซื้อลอตเตอรี่พอดีผมซื้อใบหนึ่งเขาเขาบอกโอ้ซื้อได้เลขฝันดีบอกฝันดีก็เลยเหมาทั้งแผงเลยบางคนมันแล้วแต่ธรรมดา อ่ามันแปดสามห้าแต่ผมไปซื้อได้สี่สามห้าอีกเจ้าหนึ่งได้เก้าสามห้าเจ็ดสามห้าบอกว่าอ่าเอาเลยซื้อแล้วแต่ แล้วแต่จะได้ แล้วก็พอดีกับหลานฝันอีกล่ะหลานก็ฝันพอดีกันเลย
ฝันตรงกันด้วยครับ
อ่าลงแต้มหนึ่ง
ลงลงลงแต้ม
ลงแต้มหนึ่งก็ลงแต้มหนึ่ง ครับนั่นนะก็ฝันดีหลานคนนี้ก็ถูกเรื่อยเหมือนกันนะ
ครับงานเดี๋ยวค่อยตามทีหลังเนาะ
ครับนั่นนะ นี่เนี่ยก็มีแค่นี้แหละครับเด็กฝันก็ เนี่ยเหมือนงวดก่อนเขาก็ฝันอย่างนี้นะฝันเราก็มาบอกศูนย์สองศูนย์สามออกศูนย์สองเนี่ยนะ
ครับ
ครับก็น่าจะเป็นคนเก่าผมดูแล้วผู้หญิงเนี่ยนะเป็นผู้หญิงเหมือนกันอีกแหละ ผู้หญิงเหมือนกันแต่ส่วนมากผมมาโรงพยาบาลผมก็จะไปกราบไหว้พระที่เขาไว้บูชาอยู่ข้างหน้านะ มากราบข้างหน้า แล้วก็มาเขียนให้อย่างนี้นะ
ว่าเขียนให้เลย
ครับเขียนให้นะเขียนแล้วก็บอกด้วยนะ
เขาบอกว่าไงอาจารย์
อ่าบอกว่างวดนี้มันจะออกแปดสามห้าแล้วก็เขียนปุ๊บแล้วก็จะมีห้อยตัวนี้ด้วย
อ๋อ
ห้อยข้างล่างมาจะเห็นอย่างนี้เลยก็จะเขียนอย่างนี้เลย ครับเขียน
มีห้อยด้วยอ๋อ
ครับนั่นนะก็มีสองตัวด้วยเขาเขียนให้สองตัว
ห้อยห้อยคือสามห้าเลย
ครับสามห้าเห็นสองตัวด้วย
อืม ครับ
ก็อันนี้ก็ไม่รู้จะมาหรือไม่มาก็ไม่รู้เนาะเลขฝันเลขนิมิตก็หนาวด้วยเมื่อคืนครับหนาวยุงก็ยุง
เป็ด
ครับก็กัดก็ อ่า ให้นั่นน่ะแม่บ้านบอกโอ้ฝันดีเด้อเมื่อคืนฝันเขามาบอกหวยบอกเลข ก็เจ้าที่เจ้าทางที่นี่นะที่เคยมาบอกเนี่ยวันนี้ก็เลยลองดูว่าก็เลยลงไปซื้อเมื่อเช้าไปซื้อแปดสามห้าไม่ได้เลยได้สี่สามห้าเออเอาพอดีคนคนที่เขามาซื้อด้วยก็บอกโอ้ฝันดีบอกฝันดีก็เลยเหมาหมดเลยสามห้าวันนั้นเลยเขาจะกลับไปไอ้คนขายลอตเตอรี่เขาจะกลับไปหาแปดสามห้ามาให้อีก กลางขายอีกบอกว่าเออมีก็เอามา เดี๋ยวจะซื้ออีกใบสองใบอะไรเงี้ยซื้อเพื่อเสี่ยงดวงไปครับนั่นนะเป็นเลขนิมิตเลขฝัน นะครับ ทีนี้ฝายร้อยนะฝายร้อยเอายังฝายร้อย
เป็น เป็นผีบอกหรือเป็นเจ้าที่
น่าจะเป็นเจ้าที่
เจ้าที่นะเจ้าที่โรงพยาบาล
ครับเจ้าที่ ครับเจ้าที่โรงพยาบาลผู้หญิงก็มีหลายคนนั่นแหละเขาตัดสินใจน่าจะให้คนหนึ่งที่ว่าน่าจะเป็นหัวหน้าเขาเนี่ย ก็เลยเขาบอกว่าให้คนนั้นเป็นคนตัดสินใจว่าให้เขาบอกเถอะให้บอกเถอะเขาก็เขียนด้วยเขาบอกเลยเขียนตัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่ๆชัดเจน ก็เลยจำได้ครับจำได้
ครับ
แต่ว่ามันเป็นเลขเก่าซะตัวสามเลยเนาะ
ครับ
<laughs> เพิ่งออกไปเลขสามนี่ออกไปมันจะมาอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ
ครับนั่นนะ จะมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ไม่แน่ครับเนาะ
นั่นนะ
แปดสามห้า
เก้าแปดสามหางเดียวเลยครับหาง
ค่ะ
ตัวเดียวเลยนะแปดสามห้าตัวเดียวโดโด
เดียวเลยครับ หางเดียวโดดๆเลย
แปดสามห้าหางเดียวนะครับ
ครับแต่ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยล่ะ
อาจารย์ซื้ออะไรกี่ใบแล้ว
ใบเดียวครับได้ใบเดียวมันหาแปดสามห้าไม่ได้ ได้สี่สามห้า สี่สามห้าก็เลยเอาไว้เลยกะให้เขาไปหามาไว้อีกว่าถ้าเจอเอามาไว้มาขายอีกเด้อ บอกไอ้คนที่ขายลอตเตอรี่ตรงแผงนั่นน่ะตรงโรงพยาบาลนะครับ ตรงโรงพยาบาล อันนั้นน่ะก็เลขก็มีแค่นี้แหละครับมีแค่นี้แหละที่เขาให้มาเมื่อคืนนี้ครับ
ความฝัน
ครับ
เลขเจ้าที่บอกนะครับ
ครับเลขที่บอกโรงโรงพยาบาลมาเฝ้าพี่สาวนั่น มาทีไรก็บอกเที่ยว <laughs> ไม่รู้เป็นถูกโฉลกยังไงไม่รู้
มาที่ไหนเออมารอบไหนก็ได้ทุกรอบ
อ่าบอกอ่าได้ทุกรอบงวดที่แล้วก็ได้เจ็ดแปดถ้าใครเปิดดูก็คงจะเห็นครับขนาดคงจะเห็นเพราะลงไปแล้วลงวันที่มาส่งคนป่วยชุดก่อนนู้น งวดที่มันออกล่างเจ็ดแปด ลงไป มี
อาจารย์ลงทางอะไรนะทาง
ทาง YouTube
YouTube อาจารย์ชื่ออะไรนะ
อสมจิตพารวยครับ
สมจิต
อออา
อสมจิต
อ
อสมจิตพารวย
อจุดมีจุดไหมครับ
จุดมีมีมีครับ
ครับ
สม
อจุด
อ่า
สมจิตพารวยนะครับ
ครับครับ
เอาฝากติดตามโดยเดอร์นะครับอสมจิตพารวยนะครับ
ครับ เพื่อ ก็เดินตามรอยหลวงปู่สวงเนี่ยครับก็หลายอย่างทั้งเลขทั้ง
สายทีมงานเดียวกันเด้อเอฟซี
ครับ
นะครับฝากติดตามกันนะครับอ่ะอสมจิตพารวยนะครับ
บาทก็คือที่ถวาย
ครับเอฟ ซีทุกคนทุกท่านเด้อนะครับขอให้ร่ำรวยเงินทองเด้อ ไหลมาเทมานะครับ เอฟ ซี นะครับตัวเลขเราได้แล้วอาจารย์สมจิตนะครับเลขฝันอาจารย์สมจิตฝันได้เม็ดเดียวหางเดียวแค่นั้นเองนะครับ อ่าขอให้รวยๆทุกคนทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆสาธุสาธุสวัสดีครับผมลำลากันไปเนาะ